เอาแบบซ่อนคานนะครับ กันชนท้ายหรือหูลากจูงนะ กันชนแบบลากจูง ตัวนี้เป็นรถตัวสูงนะ เราให้ดูว่าเรายึดยังไง เราไม่หวงลิขสิทธิ์ <laughs> เราไม่หวง ดูนะ คานอยู่ตรงนี้นะ คานอยู่ใต้สเกิร์ตพอดี ไม่ติดยางอะไหล่ ลูกค้าเข้ามาหน้าร้านนะ ดูนะ ไม่ติดยางอะไหล่ เอาขึ้นเอาลงได้สะดวก มิดชิดสนิทแนบสนิท ให้ดูกันชัดๆเลย เผื่อใครกำลังรอตัดสินใจอยู่นะ เข้ามาได้เลยนะ เข้ามาหน้าร้านเนี่ยเราบอกเลยได้งานล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันน้อยไป ต้องล้านเปอร์เซ็นต์ ลากจูงงานหนักนะ ได้เลยตัวเนี้ยหกถึงเจ็ดตันเนี่ยลากได้เลยเราบอกเลย เหล็กเราหนาทุกชิ้น ลูกค้าเดินทางมาจาก นครสวรรค์นะ เอ่อร้อยกว่าโล ดูให้ดูงานนะครับ สุดจัดหวานเจี๊ยบ ดูนะ โผล่มานิดเดียว แต่ช่างบี้ชอบให้โผล่เยอะ เพราะเราโชว์ของ <laughs> เผื่อใครเห็นเราจะได้เฮ้ยมันไปติดตั้งมาจากไหนวะ ดูนะ บ้านหูลากจูงช่างบี้ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะ สติกเกอร์รับประกันนะ เรารับประกันสินค้านะ มีบริการ service หลังการขายเนี่ย ท่านเอาไปใช้เนี่ย เราบอกเลย ตั้งแต่เราทำมานะ เงียบทุกเจ้าตั้งแต่ออกจากบ้านช่างบี้ไปนะ เงียบหมดเลย ไม่รู้ว่ามันมันพังหรือว่ามันใช้ดี ไม่มีใครบอกผมเลย <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เราก็ทำไปสุดติ่งกระดิ่งแมวให้ลูกค้าเลยนะ มาเหอะมาหน้าร้านเราบอกเลยว่า ขอความกรุณานะ มาหน้าร้านเถอะได้งานล้านเปอร์เซ็นต์ เอ้าสวยตรงปกไม่จกตา สนใจทักมาได้เลยครับ